ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีไม่มีอะไรที่จะสุขหรือทุกข์ยิ่งกว่าใจความศกปิ์กก็ดีความสะอาดก็ดีไม่มีอะไรจะสกดิ์และสะอาดยิ่งกว่าจิตใจความโง่ก,ก็ดีความฉลาดก็ดี ก็คือใจท่านสอนเลยว่ามนโนปุพังคมาธรรมามนโนเสดฐามนโนมายาสิ่งั้งหลายสำคัญอ,อยู่ที่ใจสำสาเร็จแล้วด้ยวดยวใจนะศาส,สนาก็สอนลงที่ใจศาส,สนา,สอ,นสสนาออกก็ออกจากใจ รู้ก็รู้ที่ใจพระพุทธเจ้ารู้รู้ที่ใจนำออกจากใจนี้ไปสอนโลกก็สอนลงที่ใจของสารโลกไม่ได้สอนลงที่อื่นใดทั้งหมดในโลกธกานานี้ก็กว้างแค่ขนาดใดไม่สําคัญมีจุดหมายลงที่ใจแห่งเดียวใจที่ควรกับธรรมะอยู่แล้ว ก็เข้าถึงกันได้โดยลำหนักที่ทันว่ามีปณิสัยนั้นหมายถึงมาผู้คนอยู่แล้วเห็นได้อย่างชัดเจนผู้มีปณิสัยสูงต่ำต่างกันอย่างไรพระองค์ท่านทราบด้วเช่นมีปณิสัยสามารถพิจิบรรลุถึงที่สุดแห่งธรรมควรจะเสด็จไปโปรดก่อนใคร,ใครเพราะเกี่ยวกับเรื่องชีวิตอันตรายที่จะมาถึงในการข้างหน้กก็ดีเสด็จไปโปรดคนนั้นก่อน คือาน่ปาปบาาปเบวิโลกานังทรงเลญญงยานดูสัตว์ตะวโลกผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตาขายคือพยานของพระองค์คำว่าเลญญงยานดูสัตวตะวโลกนั้นท่านก็เลีงย,ยานดูจิตใจนั่นเองแต่มัยนไเลีงยานดูต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศซึ่งเป็นวัตถุอันใหญ่โตมากมายิ่งกว่า คนและสัตว์แต่เมื่อเกี่ยวกับธรรมแล้วใจเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมากเหมาะสมกับธรรมอย่างนี้การเรียนยานก็ต้องเรียนยานดูที่ใจการสั่งสอนก็สั่งสอนลงที่ใจให้ใจเข้าอกเข้าใจรับรู้สิ่งต่างๆซึ่งมีอยู่กับใจเองแต่เจ้าของไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกการแก้ไขจะแก้ด้วยวิธีใด ไม่ทราบทางแก้ไขวิธีแก้ไขพระองค์ก็สอนแตาใช่ว่าสิ่งที่นํามาสอนนั้นไม่มีอยู่กับใจของสัตโลกมีอยู่ด้วยกันเป็นแต่เพียงว่าทางนั้นยังไม่ทราบถูกปิดบงังหุ้มห่ออยู่ด้วยสิ่งสุกโปรกทั้งหลายดังที่กล่าวและวั้งต้นไม่มีอะไรที่จะสกปรกยิ่งกว่าใจสุกโปรกไม่มีวันสะอาดเลย ร่างกายเราสกรปรกยังมีวันชะวันล้างอาบเสื้อผ้าั้งเ็มสถานที่สกรปรกยังมีวันชำระซักฟอกเช็ดถูล้างให้สะอาดสะอานแต่ได้เป็นการเป็นการเป็นเวลาแต่จิตใจที่สกรปรกด้วยความไม่สนใจกับดโดยเจ้าของไม่สนใจนั่นนั้นสกรปรกมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วสกรปรกไปตลอดการจนกระทั่งตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันตายพบนี้ถึงพบนั้น พบไหนก็พบไหนก็มีตั้งแต่เรื่องสกรปรกพาให้เป็นไปพาให้เกิดให้ตายเรื่อยๆไปอย่างนั้นหาเวลาสะอาดไม่ได้นั่นอันเดียวสกรปรกสิ่งที่สกรปรกมันจะพาไปดีได้ไหมอยู่ก็อยู่กับความสกรปรกไม่ใช่ของดีผลแห่งความสกรปรกก็คือความทุกข์ความลําบากคติที่ไปก็ลําบากสถานที่อยู่ก็ลําบากกาเนิดที่เกิดก็ลําบาก มีแต่ของลำบากลำบากหมดเพราะความโสโปรกของใจจึงไม่ใช่เป็นของดีควรจะเห็นโทษของใจที่สกรปรกไม่มีสิ่งใดที่จะสน่าเสีิดเสียนมากขึ้นกว่าใจที่โสกรปรกอย่างอื่นโสโปรกไม่คว่าจะมีครูมีอะไรสอนกันส่วนจิตใจ,จสกรปรกนี้ต้องหาผู้สําคัญมาสอนเึงจะสอนได้ใครจะมาสอนเรื่องการซักพอกจิตใจ,จที่โสกรปรกนี่ให้สะอาดสะอ้า,านไปได้น,นอกจากธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ที่ทรงรู้ท่งเห็นและทรงสลาดเป็นสละตายในการบำเพ็ญเพื่อจะรู้ทั้งของกระองค์เองตลอดทุกวิธีแก้ไขแล้วก็นำมาสั่งสอนโลกให้ถูกต้องตามวิธีที่ทรงบำเพ็ญแลได้เห็นผลนั้นมาแล้วจึงต้องมีครูมีอาจารย์สอนอย่างนี้นความทุกข์นันก็เป็นผลออกมาจากที่สศกโปกนั่นเองออกมาจากความโง่ โง่ต่อตัวเองแล้วก็โง่ต่อสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆตัวเองโง่อยู่แล้วสิ่งที่มาเกี่ยวข้องมันก็ไม่ทราบว่าอะไรผิดอะไรถูกแม้มาชอบใจก็ต้องได้ยึดต้องได้ฟ้าคนเราจึงต้องมีทุกทั้งๆที่ไม่ต้องการกันเลยแต่ทําไมจึงต้องเจอกันอยู่ทุกแห่งทุกหนทุกเวลามเวลาขอบคามไม่สามารถที่จะลกดีติดตัวได้ด้วยอุบายต่างๆแห่งความฉลาดทั้งตนนั่นแหละจึงต้องอาศัยคําสอนของพระพทุทธเจ้า เวลาได้ร,รับการซักพอกอยู่ด้วยความดีทั้งหลายเป็นลําดับลําดับมาทานก็เป็นการซักพ่อที่เหลสประเภทหนึ่งศีลก็เป็นการซักพ่อที่เหลสประเภทหนึ่งนะภาวนาก็เป็นการซักพอกกิเหลสประเภทต่างๆรวบตัวเข้ามาอยู่ในองค์ภาวนาหมีเรื่องนี้ตั้งแต่เป็นน้าพระอาทิตย์ซักพอกสิสสก่งสกปรกษยรบกดวงดังอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกทั้งหลาย อุบายวิธีต่างๆพระพุทธเจ้าจึงเนี่ยสอนกันมาเป็นลําดับลาด,ดับลำดาองค์นี้ได้ผ่านไปแล้วนั่นก็มาตรัสรู้ตรัสรู้ก็ตรัสรู้ในธรรมอันเดียวกันความจริงอันเดียวกันเพื่อจะแก้ที่เลตนาสะวะของสัตว์โลกอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นโอวาทจึงเป็นเหมือนๆกันหมดนี่เรานะว่ามีวาสนาได้เป็นผู้ไคร่ต่อศีลต่อธรรม ซึ่งเป็นน้ําที่สะอาดที่สุดสำหรับชะล้างสิ่งที่โสโปรกซึ่งมีอยู่ภา,ายในจ,จิตใจของตนเองคนที่ไม่มีความสนใจกับธรรมและไม่เชื่อธรรมไม่เชื่อศาสนาเหล่านี้มีจํานวนมากมายกายกองเราไม่ได้เข้ากับคนประเภทนั้นแม้จะมีจํานวนน้อยก็คือเราคนหนึง่งมีส่วนอยู่ด้วยสําหรับผู้รักใครต้ต่อตอตธรรมมีความเชื่อความสงยต่อคําสอนของพระเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้ เห็นน่ว่าเป็นผู้มีวาสนานี่แหละวาสนาของเราคืออันนี้เองเป็นพื้นฐานที่จะให้เราได้บำเพ็ญความดีสืบเนื่องมาเป็นลําดับเป็นความเจริญรุ่งเรืองจิตใจก็จะเด่นมีความสะอาดสะอ้านขึ้นจิตใจมีความสะอาดขึ้นโดยลําดับความสุขก็ปรากฏเป็นเงาตามตัวขึ้นมาแล้วความเพลินอันใดจะเหมือนกับความเพลินของใจที่รื่นเริงไปด้วยอด้วยธรทม มีความรักให้ฝ่ายใจในธรรมการเพื่อปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความอุตสาห์พยายามผลก็ปรากฏขึ้นมาให้เป็นความสงบร่มเย็นเป็นความเพลินมีภาระจิตใจทันึงว่ารถอะไรก็สู้รถแห่งธรรมไม่ได้เนี่ยรถแห่งธรรมธรรมะคือรถทั้งหลายคือรถอันนี้ไม่มีจืดมีจางไม่มีเบือ่อไม่มีคินมีชาเป็นรถด้วยว่าเป็นความสุขหรือเป็นความนุ่นนึ่งที่ดูดดื่มไปโดยลำหนักลำนา แม้ที่สุดจนถึงขั้นทิ่มีมุดพระนิพพานไปแล้วยิ่งความสุขนั้นยิ่งมีความสม่ำเสมอตัวคือคงที่คงเส้นคงวาตายตัวนะการพยายามจะยากหรือง่ายขึ้นอยู่กับความพอใจเราพอใจแล้วงานอะไรมันทำได้ทั้งนั้นสำคัญอยู่ที่ความพอใจเร่งดูเหตุดูผลดูผลเข้ากันได้แล้วนั่น ความพอใจของมาเองถึงไม่มาก็บังคับได้เราเราบังคับเราบังคับคนอื่นนังยากยิ่งกว่าเราบังคับเราเรา,เราอยู่กับตัวของเราเองจะบังคับให้ทําอย่างไรก็ได้อา้านั่งภาวนาหน้านว,วันนี้ก็นั่งเนี่ยอาเดินจงกรมก็ได้อา้าวทาบุญให้ทานอา้าวรักษาศีลด้ยทั้งนั้นเร,เราเป็นเจ้าของเราเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาจิตใจ หาเราไม่สามารถที่จะบังคับดับซะก่อนอของทับเทียวท่านมาเล้่เราเป็นเจ้าของของทุกส่วนภายในร่างกายและจิตใจอาการเคลื่อนไหวทั้งภายนอกภายในเราเป็นผู้รับผิดชอบเราเป็นเจ้าของเราเป็นผู้ระมัดระวังเราเป็นผู้รักษาเองควรหรือไม่ควรอย่างไรเป็นหน้าที่ของเราจะต้องบังคับบัญชาหรือส่งเสริมเราเอง ในสิ่งที่ควรหรือไม่ควรเราทราบด้วยดีหากเราไม่สามารถจะปกครองตนได้ในขณะนี้แล้วเราจะเอาความสามารถมาจากไหนในวันหน้าต่อไปเดือนหน้าปีหน้าชาติหน้าพบหน้าเราต้องทําความเข้าใจไว้กับปัจจุบันนี้ด้วยดีตั้งแต่บัดนี้ปัจจุบันนี้แลเป็นรากฐานสาคัญที่จะส่งไปถึงอนาคตถ้ามีความจเจริญรุ่งเร,องเรืองขนาดไหนต้องขึ้นไปจากปัจจุบันซึ่งบําเพ็ญอยู่ทุกวัน จะเดินอยู่ทุกวันส่งเสริมอยู่ทุกวันบำรุงอยู่ทุกวันจะเดินขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยหลักปัจจุบันอยู่ที่เราเวลานี้เรื่องวันเดือนปีพบชาติมันเป็นผลถอยได้ที่จะสืบเนื่องมาเป็นลํำดับดบเช่นเดียวอย่างเมื่อวานนี้สืบเนื่องมาถึงวันนี้แล้วก็สืบเนื่องมาถึงวันพรุ่งนี้ส่วนผลที่จะได้รับดีชั่วมันขึ้นอยู่กับเราเราเป็นผู้รับผิดชอบจึงต้องพิจารณา ให้เห็นประจักษ์ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นสันทิฏิโกประกาศอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่วันพระองค์ประกาศธรรมสอนโลกก็ประกาศเรื่องสันทิฏิโกนี้ด้วยกันทั้งนั้นตลอดมาจนปัจจุบันเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะทพงรู้พึ่งเห็นภายในตัวเองกําลังเรามีมากน้อยเพียงไรเราก็ทราบผลที่ได้รับมากน้อยเพียงไรก็ทราบอยู่ภา,ายในจิตใจ เพราะใจเป็นผู้คอยรับทราบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วทําไมจะไม่ทราบบกร่องที่ตรงไหนพยายามเร่งเข้าไปความเร่งอยู่โดยสม่ําเสมอความบกร่องนั้นก็ค่อยสมบูรณ์ขึ้นโดยลําดับจนกระทั่งสมบูรณ์เต็มที่ได้ไม่ใช่สมบูรณ์ด้วยเพราะความทอดถอยความทอดถอยเป็นเรื่องที่จะตัดทอนสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ลดลงไปและ เป็นสิ่งที่กัก้นกลางสิ่งที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นบรรดาสิ่งที่เราภูมิใจทั้งหลายจะไม่มีทางเกิดขึ้นเพราะไม่มีทางส่งเสริมมันเป็นเหตุให้ผลเกิดขึ้นได้นี่โง่แล้วก็โง่มาพอจะเอาไปแข่งกันได้ยังไงเพราะต่างคนต่างโง่เต็มตัวอยู่ภายในจิตใจด้วยกันจะไปแข่งกันได้ยังไงไม่ใช่เรื่องจะแข่งกันเพราะมันมีด้วยกันทุกคนอื โยก็โปรกก็สก็โปรกทุก็ทุก,ก์กดยกันรู้ด้วยกันทุกคนต่างคนต่างทุกต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างรับภาระเหล่านี้ด้วยกันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาแข่งกันได้เราไม่มีทางสงสัยเรื่องนี้อันนี้เอาให้ฉลาดนี่ไม่ฉลาดกว่าใครก็าตามขอ้อนฉลาดเนื้อเรื่องที่มีอยู่ภายใน,ในใจิตใจของเราซึ่งเคยเหลอกลวงเรามานานเราคอยตามสิ่งเหล่านี้มานานแล้ว พยายามทําความฉลาดให้ทันกับเรื่องของตัวเองเนี่ยสําคัญเมื่อทันกับเรื่องตัวเองแล้วจะ,จะเรียกว่าชนะตัวเองดังที่ท่านพูดไว้ในหลักธรรมก็ไม่ผิดนี่ชนะอะไรก็ตามดังที่ท่านพูดไว้ในธรรมโดยชาตัส,ส้งสาเสนะสร้างกามเมนุษย์เชีชินีเ,นเ,นเอกันจะเชมัตตน,นงังเสวีสร้างกามชุดตะโมกการชนะคนอื่นคุณด้วยล้าน ด้วนแล้วแต่เป็นเรื่องก่อเวรทางนั้นนัะหากินดีที่ไหนมีฟังนีการชนะเอาคูณด้วยล้าน,นถึงขนาดนั้นยังมีล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรื่องก่อเวรท้งนั้นไม่ใช่เป็นของดีเลยมีการชนะตนเพียงผู้เดียวนี้เท่านั้นเป็นของประเรสริฐจุดชนะตน,นจะหมายถึงอะไรก็ชนะสิ่งที่เราเคยแพ้มาอยู่ภายในจิตใจของเรานี่แหละเราแพ้อะไรบ้าง เราทราบเราเองนึกอย่างนี้กิเลสทั้งหมดไม่ว่าแง่ใดลูกมันเราก็แพ้ล้านมันก็เราก็แพ้เลนมันเราก็แพ้พ่อแม่ของมันเราก็แพ้ปูย่ย่าตายายของมันเราก็แพ้เราแพ้เสียทั้งหมดแพ้อย่างหลุดลุ่ยเนี่ยอะไรๆของมันแพ้หมดถ้าสมมติว่ามันมีม,มูดมีคุดเหมือนอย่างคนเราธรรมดาเนี่ยมูดคุดม,มันเราก็จะแพ้มันอีก แต่นี่มันไม่มีก็มีแต่ขี้โลกข,ขี้โกรธขี้หลงว่าไปมัน่นเ่ะคำว่ามูดว่าพูดกับว่าอันนี้เสียเราแพ้มาแล้วทั้งนั้นนี่ความแพ้นี่เป็นของดีเหรืออยู่กับผู้ใดไม่ดีเลยคําว่าแพ้นั่งอยู่ก็แพ้นอนอยู่ก็แพ้ยืนอยู่ก็แพ้เดินอยู่ก็แพ้หาเวลาชนะไม่มีเลยมีศักดิ์ศรีที่ไหนมีความสง่าราศีที่ไหนมีแต่ความแพ้เต็มตัวคนเรามีสาระที่ไหน เออถ้าธรรมดาแบบโลกๆเขาเราอยากจะไผูกคอตานยนั่นแหละเออแต่นี่มันเรื่องธรรมนามันสุดวิสัยเราชอบนะพูดกันได้เห็นอย่างนี้และเออมายกขึ้นมาอย่างนี้มันไม่เห็นโทษหรอกมาตีพวกเรานี่แหละพวกนักแพ้นี่แหละเออทุกครั้งนี่จังแพ้อยู่เ,ออเราไม่เห็นโทษน่นความแพ้เรามั่งเหรอนี่วิธีปลุกจิตเนี่ยเราหมายถึงวิธีปลุกจิตใจของเรา เรายังจะแพร่ไปนี้ตลอดไปอยู่หรือแพ้แพ้หมดอย่างหลุดลุ่ยแพ้่อย่างราบอยู่นี้เรื่อยๆหรือแล้วไม่ต้องการชัยชนะบ้างหรือนัถ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะออสาวกอราหารันท่านเป็นผู้ชนะพระเดียจะ,จะเจ้าท่านเป็นผู้ชนะไปโดยลดําด,ดับลำดับสถานะของเราทั้งสามพุทธังธรรมสนาส,สนากระชามีล้วนแล้วตั้งแต่ชัยชนะทั้งนั้นที่เรานึกน้อมถึงท่านตัวเรา แพ้อย่างนาดอย่างนาดตลอดเวลาสมควรแล้วเหลือจะเป็นลูกศิษฐาคตหนักนักไหวยอยู่เลยนี่แหละวิธีปลูกกิจเจ้าของปลูกอย่างนี้จิตมันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมได้กดขี่บังคับได้เหยียบย่ําทําลายลงไปก็ได้ส่งเสริมก็ได้สําคัญที่เราเองเป็นผู้หาอุบายคิดในแง่ต่างๆที่จะปลูกลกิจปลูกจ้างเราให้เกิดความอาถารร่าเริง ต่อสู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะเอาชัยชนะขึ้นมาสู่ตนด้วยอุบายต่างๆดังที่กล่าวมานี้นี่แหละเป็นทางเดินของพระพุทธเจ้าเป็นทางเดินของผู้จะก้าเข้าสู่ชัยชนะชนะไปวันละเล็กละน้อยเรื่อยๆไปผลสุดท้ายก็ชนะจนไม่มีอะไรเหลือเลยนั่งอยู่กับชนะทิ้นอนอยู่ชนะยุียาบทใดชนะหมดไม่ว่าแต่ลูกแต่ล้านกิเลสปูย่าต่ลายตาลายกิเลสก็ชนะหมดเนี่ย ทั้งสามโลกาธาตุขึ้นชื่อว่าสมมุติซึ่งเคยผูกพันจ,จิตใจอันเป็นตัวกิเลสให้เราแพ้มาโดยลําดับชนะหมดไม่มีอะไรเหลือเลยปัญญาเนี่ยสําคัญมากสติกับปัญญาเป็นธรรมมันสําคัญอย่างยิ่งสัมมาทิฏิสัมมาสังกปโปขึ้นตกลีน่าเอาให้ได้ช,ชนะสิ่งที่มันแม่แล้อมเราอยู่ตลอดเวลาค่อยตบค่อย คอยตกคอยตีเราอยู่ตลอดเวลาคืออะไรเราพิจารณีมันมีที่ไหนเนี่ยผมมีแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้เท่านั้นตัวสําคัญอีกอินมีดีตรงนี้ตาหูจมูกลิ้งกายมันก็เป็นทางเดินเข้ามาแห่องอารมณ์ต่างๆแล้วเข้ามาหาพวกสัญญาอารมณ์เนี่ยซึ่งเป็นกองขันเอีเนี่ยสุดท้ายกับกองขันเนี่ย ลบกับเราหรือมันไม่ได้ลบก็ไม่ทราบคือราบอยู่แล้วมันก็ไม่อมาบยะงไม่ลบอะไรนอนทับถ่ายลาดไปเริมันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเพราะยอมอย่างรับภาพแล้วนี่ที่เราจะไม่ให้เป็นอย่างนั้นนี่เราแก้แก้ตัวของเราเราจะให้เป็นเท่าที่เป็นมาแล้วเวลานี้เราได้ศาสตราอาวุธคืออัตธรรมสติปัญญาเราจะต่อสู้พิจารณา เอาให้เป็นชนะภายในตัวของเราไม่เอากับชนะกับผู้ใดหละเอากับผู้ใดจะเป็นเรื่องก่อเวรกับผู้นั้นเอากับสัตว์ตัวใดก็เป็นเรื่องก่อเวรกับสัตว์ตัวนั้นขึ้นชื่อว่าอื่นนอกไปจากตัวแล้วมีแต่เรื่องก่อกรรมก่อเวรไม่เป็นของดีเลยสิ่งที่เลิศประเสริฐศึกก็คือเอกันจะชัยมัตตานังสเวสังารามันชุตตมมการชนะเราเรื่องของเรานี้เท่านั้น เป็นเรื่องประเสริฐสุดในโลกพระพุทธเจ้าก็ชนะแบบนี้สาวกอรหัตานท่านชนะแบบนี้ท่านเป็นผู้ไม่ก่อกรรมก่อเวรนอกจากนั้นจัดโลกยังได้อาศัยท่านโดยลำดับมาจนกระทั่งบัดนี้นี่ท่านเอาชนะตรงน,นี้เอาพิจารณาไม่เคยหลงอะไรอยู่อยู่เวลานี้พิจารณาให้มันเห็นชัดชิงเหล่านี้ไม่ปิดบางลี้ลับมีอยู่ภายในตัวของเราร่างกายก็ตวนเราอยู่ตลอดเวลาเจ็บนั่นปวดนี่ความสลาย ความแปรสภาพแปรที่ตรงไหนสะเทือนที่ตรงนั้นแปรไปเท่าไรก็สะเทือนมากขึ้นมากขึ้นเวทนากับความแปรสภาพมันเป็นคู่เคียงกันอะไรวิปริตผิดไปนิดหนึ่งเวทนาจะเตือนบอกขึ้นมาเรื่อยๆเ,เตือนบอกสติปัญญาของผู้ปฏิบัติของผู้ตั้งใจจะส่งเสริมสติปัญญาให้มีกําลังเพื่อรู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้แหละสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเหมือนธรรมเทศนาอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่จําเป็นจะต้องแห่พระท่านคืนธรรมะนโมตัสสาพระโอตั จริงแ้นน,นี่เป็นธรรมเทศนาสอนเราอยู่ตลอดเวลาอา้าวทุกเกิดขึ้นที่ตรงไหนตั้งธรรมะที่ตรงนั้นนี้ใช้กันพุทธาวิสัชนากันลงไปนี่เทศสองธรรมะระหว่างขันธ์กับจิตขันธ์ใดก็ตามรูปรขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ทั้งขันธ์ขันธ์วิญญาณขันธ์เนี่ยพุทธชา,ชาวิสัชนากันให้เข้าใจชัดเจนตามสิ่งแบบนี้ที่มีอยู่ ลูกแปรแปรมาเดิมหดับนี่เรามาอยู่ด้วยกันนี่กี่วันกี่วันนั่นคือล่วงไปแล้วเสียไปแล้วอ้าวยกตัวอย่างเช่นท่านอาจารย์หมอท่านไปกรุงเทพท่านไปวันที่สิบเจ็ดท่านกลับมาวันนี้เป็นวันที่สองกลับมาวันนี้ท่านไม่ได้วันสมบูรณ์มาเหมือนอย่างแต่ก่อนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดไปถึงวันที่สองไปกี่วันล่วงไปเท่านั้นวันนั่นท่านขาดวันขันมือไปแล้วเอาไปกินแล้ว เราอยู่ที่นี่ก็ขาดเช่นเดียวกับท่านนี่แหละเราอยู่ด้วยความบกพร่องไปทุกวันทุกวันนะไม่ได้อยู่ด้วยความสมบูรณ์วันนี้ขาดไปวันหน้าขาดไปวันหลังขาดไปขาดไปเรื่อยเราบกพร่องไปเรื่อยเรื่องขาดเรื่องขันนี่เราเรียนอย่างนี้เราเรียนธรรมเราไม่อยู่ด้วยความสมบูรณ์อยู่ด้วยความหมดไปทุกวันทุกวันนี้นะแล้วเราจะนอนใจได้อย่างไงเมื่อเป็นนักธรรมะที่ปฏิบัติเพื่อตัวรอดเป็นยอดคนแล้ว ต้องให้เป็นยอดแห่งความรู้ที่จะแก้ไขสิ่งสถานการณ์ซึ่งมีอยู่กับตัวของเหล่านี้ให้รู้ตามเป็นจริงโดยลําดับนี่หรือเราพบกันวันนี้วันหลังมาพบกันบกพร่องมาแล้ววันขาดไปเท่านั้นวันขาดแต่ที่ชั่วโมงผู้อยู่ก็ขาดผู้ไปก็ขาดกลับมากก็ขาดผู้อยู่ประจําที่ก็ขาดตามคนต่างขาดไม่แต่ต่างคนต่างบกพร่องไปทุกวันทุวันขาดไปทุกวันทุวันแล้วขาดไปจนไปถึงไหนมันก็ถึงที่สุดจุดหมายปลายทางแห่งความขาดสะบั้นเท่านั้นเอง เนี่ย <S an> มันต่างกันแต่วันมืดกับแจ้งที่ล่วงไปวันนั้นวันนี้เท่านั้นอ่ะชา้าเร็วต่างกันมีนิดเดียวเท่านั้นจะต้องไปถึงความขาดสะบ,บ้านเช่นเดียวกันหมด<ไ>เวลานี้ยังไม่ขาดเป็นเพียงว่าเตือนเรานาทีเตือนวินาทีเตือนชั่วงโมงเตือนหมดไปเท่านั้นวินาทีเท่านี้นาทีเท่านั้นชั่วงโมงเท่านั้นวันเตือนอยู่เสมอเท่านั้นปีเลื่อยเท่านั้นเดือนเท่านั้นปีเลื่อยไปสุดท้ายก็หมดมีเท่าไหร่ก็หมด พอมันมันหมดไปทุกวันมันจะเอาอะไรมาเหลือนี่นี่เป็นสติปัญญาหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณาสิ่งที่มันเหลืออยู่นั่นแหละที่พอจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เหลืออยู่ถ้าครั้งราอันใดที่มันเปลี่ยนแปลงมันค่อยหมดไปแล้วก็หมดหวังอันนั้นเวลานี้ยังอยู่อะไรที่มันยังอยู่ที่พอเราจะได้ทําประโยชน์ในเวลานี้เอาสิ่งที่ยังกําลังมีพอที่จะทาประโยชน์ยู่นี่ยทําประโยชน์เหียตั้งแต่บัดนี้อชีวิกิจจมาตัดตังโกชัญญามะรนังสุเว ความเพียรที่จะทํทให้เป็นประโยชน์แก่ตนควรทําเสียในวันนี้บัดนี้ใครจะไปร,ะรู้เรื่องความตายจะมาถึงเมื่อไหร่แน่่ันว่าไว้นั้นบอกไม่ให้เราประมาทนะพิจารณารูปมันเหลือ,อเท่าไรเวลานี้มันเจ็บก็ยังมีเหลืออยู่บ้างเออมันสลายหรือมันแปลสภาพไปส่วนที่ยังอยู่ก็ยังมีอยู่บ้างพยายามพิจารณาให้ทันข้าเเหตุการณ์ที่มันยังเหลืออยู่มันรู้เท่าทันด้วยปัญญา เวทานาตั้งลงพิจรารณางให้มันชัดเจนเรื่องเวทานามีเท่าเวทานาที่มีนั่นแหละไม่เลยจากนั้นผู้รู้รู้ไปหมดมันจะเท่าภูเขานี่ผู้รู้สามารถจะรู้เรื่องเวทานาเท่าภูเขาไม่มีอนไดที่จะเหนือผู้รู้ไปได้มันจะใหญ่โตขนาดไหนเรื่องทุททททททกขเวทานาอ่ะมันจะเหนือความรู้นี่ไปไม่ได้ความรู้จะครอบเวทานานั้นหมดนี่ถ้าความรู้มีสตินะถ้ามีสติก็เลื่อนลอยเหมือนกับ ว่าวไม่มีเชือกเชือกขาดแล้วแต่มันจะไปทางไหนนี่เราไม่ใช่ผู้ว่าเชือกขาดเรามีสติปัญญาพิจาณาให้เห็นชัดตามเป็นจริงเ,เกิดก็เกิดขึ้นมาเรื่องทุกขเวทนาเป็นธรรมเทศนาประกาศสอนเราอยู่แล้วเราเป็นผู้เป็นนักธรรมะเอาฟังด้วยดีด้วยสติด้วยปัญญาให้เห็นชัดตามความจริงข้องหมัแล้วแยกตัวออก เมื่อได้เข้าใจแล้วจะไม่ยึดไม่ถือกันไม่เป็นกังวลกับเรื่องทุกข์เรื่องเวทนาเรื่องสัญญาเรื่องสังขารเรื่องวิจญ,ญาณจะปล่อยวางไปด้วยกันโดยสิ้นเชิงสิ่งที่เหลือคืออะไรคือความบริสุทธิ์ความรอบตัวนี่แหละเป็นสาระเป็นแก่นสารถ้าจะพูดว่าเรานี่แหละเป็นเราแท้โดยหลักธรรมชาติไม่ใช่เราโดยความเสศความสันถ้าเป็นความสุขก็ความสุขในหลักธรรมชาติไม่ใช่ความสุขที่จะคอยมีทุกข์มาแบง่งเอาไปกินแบง่งเอาไปกินเหมือนอย่างวันคืนปีเดือนแบง่งออกจากร่างกายจิตใจของเรา สังขารของเรานี้ไปกินไม่มีอะไรมาแบ่งนี่ถ้าเราพิจารณานีให้เห็นตามไปกินชัดเจนนะอะไรจะแตกก็แตกก็เรื่องมันแตกมันเคยแตกมาตั้งกี่กับกี่กันแล้วมันทางเดินของคติธรรมดาเป็นอย่างนี้จะแยกแยกมันเป็นที่ไหนจะไปกั้นจังห้ามให้มันเดินได้อย่างไรอันนี้จังทุกอนัตตามันไปในสายเดียวกันเพราะว่าทุกอันนี้จังทุกครั้งอนัตตามาพร้อมกันมันไปด้วยกันให้เรารู้ความไปกินของมันพร้อมๆกันไป แล้วปล่อยวางพร้อมกันหมดไม่ว่าจะปล่อยวางแล้วในส่วนนจังยังทุกข์ขังยังตาไม่ใช่พิจารณารอบแล้วมันปลอดพรพร้อมๆกันบริสุทธิ์พร้อมในขณะที่ปล่อยวางโดยสิ้นเชิงความบริสุทธิ์ไม่ต้องไปถามหาจากไหนนั่นแหละคือความฉลาดเต็มภูมิที่นี่ความสะอาดเต็มภูมิด้วยความความฉลาดเต็มภูมิด้วยความสุขเต็มภูมิด้วยอความโสโปรกหายไปความโง่หายไปความทุกข์หายไปหายที่ตรงนี้แหละตรงที่แบกทุกแบกความโง่แบก ความสกปรกนี่แหละสิ่งเหล่านี้หายไปหมดเพราะอานาจแห่งปัญญาอานาจแห่งสติอานาจแห่งความเพียรเป็นธรรมชาติที่ชะาล้างมนมีสิ่งใดเหลือเลยผู้นี้แหละเป็นผู้ไม่หมดไม่สิ้นอะไรจะหมดก็หมดไปตามสมมุติยมร่างกายจะหมดก็หมดไปเออชีวิตอ่เวทนาสัญญาสังขารวิญ,ญญาณจะแปรสภาพไปไหนแปรไปเถอะเมื่อรู้ตามเป็นจริงแล้วสิ่งนั้นจะเป็นไปตามธรมรมชาของเขาซึ่งเขา,ามีความหมาย ไม่มีความรู้สึกเขาเลยว่าเขาได้แปลไปม่จิตของเราไปรับทราบมาเขาว่าแปลไปถ้ามายึดไม่ถือเขาแล้วเพียงรับทราบเท่านั้นเราก็ไม่แบกทุกข์กับความยึดถือในไรทั้งหมดเราก็สุขสบายนี่แหละท่านมาเอกันจะเชิมมัตตานังตะเวสร่างงามยุทธรมไม่กอ่อกรรมก่อเวรกับผู้ใดทั้งหมดแม้แต่กับกิเลสก็ไม่กอ่อกิเลสแพ้เรา,เา,ากิเลสไม่มาเก่อก่อเราได้เหมือนอย่างคนแพ้คนเราชนะคนชนะอะไรก็ตามก่อกรรมก่อเวรได้วันยังํำ ชนะไปมากเท่าไรก่อกรรมมาคิดดูคุณด้วยพันนั่นแหละคือความกอ่อกรรมก่อเวรคุณด้วยล้านอนะ่ะก่อกรรมก่อเวนด้วยล้านนอันนี้ไม่มีเลยความสบายคือความชนะตนเท่านั้นนี่เป็นจุดสําคัญของผู้ปฏิบัติจะหาศาสนาใดมาสอนพวกเราให้เห็นขนาดนี้รู้ขนาดนี้แล้วจะให้ผูดด้ใดเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ให้เห็นอย่างที่ว่านี้นอกจากเราเท่านั้นจะเป็นผู้ปฏิบัติ ขตัวเราเองเพ่อโง่ก็เราเป็นคนโง่เองจะหาความฉลาดใส่ตนด้วยการแก้ความโง่ออกก็จะเป็นใครถ้าไม่ใช่เราทุกก็เราเป็นคนทุกเองจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยความฉลาดให้เป็นความสุขขึ้นมาภายในจิตใจนนี้ทําไมเราจะเปลี่ยนแปลงมาได้นั่นเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้นไม่งั้นพระพุทธเจ้าหรือสาวกทั้งหลายท่านจะเป็นถึงความบริสุทธิ์ไม่ได้ถ้าธรรมะชาติ่างสิ่งตัวกะปกไม่ได้ด้วยความสามารถของเราเนี่ยเราก็เป็นผู้หนึ่งในพุทธบริษัทซึ่งเป็นลูกต้าหลักอของพระพุทธเจ้า ถึงจะมีมากคนก็ขอให้เราเป็นคนหนึ่งเถอะในคนจํานวนน้อยน้นนั้นเราชื่อเป็นผู้มีส่วนหนึ่งผู้ถบริษัทอันแท้จริงลูกของผู้บริจาก็คืออย่างนี้เองผู้ธริ้าเดินยังไงเราเดินแบบสิสิธมีครูรู้ยังไงเรารู้แบบสิทธิมีครูเนี่ยรู้แบบครู <c oughs> โดยลาดนะับอันดับเนี่ยระหว่า,าการดันท,ทามันนี้ฝักงมากสมควรขอยุติเพียงเท่านี้